ท่านผู้ชม ตอนนี้ สองทุ่มหนึ่งนาทีนะวันนี้วันที่ ห้าธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราอยู่ระหว่างทางนี่ให้ดูหน้ารถ ครับ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ ที่พี่หน่องช่วยขับรถให้ผมได้มีโอกาสได้นั่งนะฮะนี่ ขออนุญาตนี่แผ่นเดี๋ยวค่อยมาเล่าวันนี้มีเรื่องดีๆนี่ฮะพี่หน่อง เจ้าภาพนะฮะที่ให้เราได้ บรรยาย <laughs> เดี๋ยวเตรียมฟังข่าวนะครับใครมาก่อนก็ รอก่อนนะครับเดี๋ยวจอดรถนิ่งๆเดี๋ยวก็ใกล้ถึงใช่ไหมพี่หน่องนะครับ ว่า วันนี้มี อดีตพยาบาลนะครับได้รับ ของขวัญนะที่ดี ในชีวิตวันหนึ่งเลยนะครับก็คือเครื่องโอโซน เค เอ็ม นะที่พี่น้อง ช่วยดำเนินการ จัดเช่าให้นะครับเพื่อให้ได้ใช้กันเนี่ยเป็นความเอื้อเฟื้อ ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะที่ แล้วก็วันนี้ ข้างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่านข้อความเลยนะฮะว่า รายงานสดเลยตะกี้เพิ่งได้ นั่งทานข้าวนะครับตรงกวานพะเยา แล้วก็พี่น้องก็ เปิด เปิด อ่านข้อความให้ฟังนะครับว่าได้แช่กันวันนี้ อาการเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับคุณกุ้งกิ้งนะ ข้าวอันนี้จังหวัดพัทลุง สารวันนี้จะส่งไปถึงพัทลุงเลยนะฮะเป็นข่าวดีของคนที่เป็นสะพานบุญนะครับ เมื่อวาน ไลฟ์สดอยู่ข้างบนมีคนบอกบ้านน่าอยู่มากครับพี่น้อง <laughs> จอดตรงไหนดีเนาะอ่ะเดี๋ยว คุยตรงนี้เลยใช่ไหมหรือหรือเราจะนั่งคุยในในห้องนู้น
อ่าได้ค่ะ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมี อ่ะเดี๋ยวจอดรถนิ่งๆก่อนแล้วท่านผู้ชมอ่ะรอแป๊บเลย อยากจะให้นิ่งๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอตรงนู้นเนาะอืมดีเลยฮะพี่น้อง
สรุปค่ะได้
ครับถึงที่แล้ว
เอ้ยไปเข้าในบ้านดีกว่า
ข้างบนเหรอหรือหรือ
ในบ้านดีกว่า
ในบ้านนะได้ได้อ่านะแต่วันนี้เราได้เข้าบ้านนะฮะพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนี้
ครับ เรียกว่า คุณธีรชัยบอก YouTube สัญญาณไม่ดีใช่ไหมตอนนี้กำลังจอดนิ่งๆแล้วฮะ นิ่งๆ โอ้ คุณอ้นนะฮะ ไม่สบายหลายวันนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงช่วงอากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนแปลงสวัสดีครับพี่มุทิตา พี่มุทิตาคงคล้ายนะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์สดสองช่องทางด้วยกันก็คือ Facebook mongkol srithongpim กับ YouTube mongkol srithongpim ภาษาไทย โอ้ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สัญญาณ อาจจะ ไปเดี๋ยวพี่น้องพานำทาง
เชิญ
<laughs> อ่าน ข้อความ ของขวัญที่ดี ดีแบบปีหนึ่งของของพี่เขาเลยนะครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับแต่เราช่วยให้คน ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้ผมว่าเป็นข่าวที่ประเสริฐแน่ๆนะฮะ ว้าวชม ห้องไหนดีฮะ ว้าว อืม นี่นี่นี่คือภาพที่เดี๋ยวท่านผู้ชมเป็นบุญตากันก่อนเลยดีกว่า
ใช่
ชมภาพ ภาพเขียน ที่ สวยจริงๆ เขียนมือ
พระพุทธเจ้าตนหนึ่ง
อืม เดี๋ยวให้พี่น้อง เล่าเขาเรียกที่มาของภาพอันนี้อีกทีหนึ่งแต่อันนี้ ขอแช่นิ่งๆกับงานประติมากรรม สวยๆกันฮะ รายละเอียดนี่คมมากท่านผู้ชมดู อือหือ อือหือ เป็นบุญตาที่ได้เห็นจริงๆฮะ วาดนานไหมฮะพี่หน้องภาพนี้
อืมไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันหลานชายเป็นคนวาด
หลานชายนะ แต่รายละเอียดเก็บได้ อื้อหือ อืม มีคนบอกว่าอยากเชิญมาสุรินทร์บ้าง <laughs> โอ้เอามานี่ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับพี่หน่องนะครับผมเรียกพี่ก็พี่หน่องพี่หน่องสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขออนุญาตให้พี่หน่องแนะนำตัวชื่อจริงเผื่อบางคนอยากจะไป search ใน YouTube จะได้รู้
อ๋อ
อดีตประวัติเนี่ยค่อยไปหาเอาเองนะครับ
ก็อดีตมันล่วงไปแล้ว
ไม่รู้ไปแล้ว
<laughs> อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะ
<laughs>
<laughs> ชื่ออรุณี
ครับ
นามสกุลชำนาญยาค่ะ
ครับ
ก็อยู่จังหวัดพะเยาเนาะ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นอะไรเป็นใครที่ไหนก็ลองไป search ดูแล้วเผื่อมันเจอใน
เดี๋ยวดูเอง
Google
เออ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 
<laughs> ปัจจุบันก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าถ้าทางภาษาเหนือเขาเรียกว่าขโยม
ขยมครับ
คือคือคนที่ไปช่วยอุปถากอุปถัมภ์นักบวช
ครับ
เกิดว่าที่ที่พะเยาเนี่ยจะมีอารามภิกษุณีอยู่ค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยอาสาไปเป็นขโยม
ครับ
ดูแลอุปถากอุปถัมภ์ให้นักบวชมีอ่า มีอะไรอะมีอัฐบริขารสี่
อืมครับ
ในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงเนาะ
ครับ
เพื่อให้เหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรมเผื่อท่านจะได้มีธรรมะ
อื ม ครับ
เราก็จะเป็นผู้หนึ่งการช่วยเหลือในการเข็นกงล้อธรรมจักรเข้าสู่ใจของพี่น้องชาวบ้าน
อืม ครับ
ค่ะให้เป็นคนดีมีศีลธรรม
นี่เลย เมื่อเช้าผมไลฟ์สดที่ที่อาราม
ค่ะ
ให้ให้เห็นโดยรอบแล้วสวยงามมากนะซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นที่ดินของพี่หน่องเนาะแล้วก็ยกให้เป็น
ค่ะ ค่ะ ของของของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ
ของคุณพ่อแม่เนาะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ให้เป็นกงล้ออันหนึ่งนะให้พุทธศาสนาได้เดินต่ออย่างสวยงามนะฮะ
ค่ะ เพื่อจะเป็นเขาเรียกเป็นที่พึ่งแล้วก็นำพาผู้หญิงให้พ้นออกจากทุกข์อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ชื่ออะไรนะอาราม
ที่อารามภิกษุณีบัวแก้ว
บัวแก้วคำว่าบัวแก้วลงรายละเอียดนิดนึงได้ไหมฮะมาจากชื่อคุณแม่หรือเปล่า
บัวบัวแก้วเป็นชื่อคุณแม่ค่ะ
อืม
แล้วเผอิญว่าเป็นชื่อที่เอ่อเป็นดอกไม้เนาะดอกไม้สำหรับบูชาพระพุทธเจ้าด้วย
อืม ครับ
ก็เลยลงตัวที่นั่นค่ะ
อารามบัวแก้ว
<laughs> อารามภิกษุณีบัวแก้ว
ครับแล้วก็ ถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมชมนะ พิมพ์ใน Google อาจจะยังไม่เจอต้องปักหมุดเป็นอะไรนะ
ก็ก็ปัก
เพาะชำ
ปักหมุดมาที่ สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดพะเยา
ครับอันนั้นคือใกล้สุดแล้ว
เผอิญว่า ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วก็
ก็จะผ่านอารามไปพอดี
ครับแล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีให้ผมบรรยายเรื่องของโอโซนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่มาฟังนี่ว่าเป็นพยาบาล
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะแล้วก็หลายท่านมาฟังเป็นยังไงกันบ้างเนื้อหาเอาเรื่องเนื้อหาก่อนถ้าที่พี่
ค่ะ ก็ เท่าเท่าที่ฟังนะก็จริงๆแล้วเคยฟังอาจารย์พูดครั้งหนึ่งเนาะที่เชียงใหม่แต่เผอิญว่าเวลาวันนั้นมันน้อยไป
ครับ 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 ครับ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพราะมีเวลาน้อยแต่วันนี้ได้ฟังแบบค่อนข้างจะยาวเนาะ
อืม ครับ
ก็เลยมีหลากหลายข้อมูลที่รับทราบแล้วก็ แต่ที่สำคัญก็คือ มีพี่สาวคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งป่วยแล้วก็ทรมานมากด้วยด้วยโรคกระดูกโรคเอ่อรูมาตอยด์
ครับ
มันจะปวดข้อปวดเข่าแล้วก็กระดูกนี้จะหักเปราะบางมาก
อืม ที่ใช้ walker เดินนั่นนะอืม
ใช่ใช่ค่ะ
ๆ ๆ
ทรมานยิ่งหน้าหนาวนี่ยิ่งทรมานเวลาปวดขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
เราเห็นเขาทุกข์เราก็อยากจะทำยังไงจะให้พี่เขาปลดทุกข์ได้
ครับ ครับ
เผอิญว่าเห็นว่าเรื่องของโอโซนมันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาความเจ็บปวดได้ก็อ่ะ
อืม
อย่างนั้นก็ลองดูนะ
ครับ
อย่างนั้นก็ลองดูอาจบุญอาจจะ ถึงอ่ะ
ครับ
อาจจะทำให้ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้
ครับ
ก็เลยเชิญคุณพี่เข้ามาด้วย
ครับ
พอมาฟังเสร็จแล้วก็ลองทดลองครั้งแรกแค่นั้นเองนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยน้องสาวที่มาด้วยก็บอกว่าเออไม่น่าจะทำได้นะ
อืม
เพราะว่าพี่สาวเขายกแข้งยกขาที่จะจุ่มลงในถังน้ำไม่น่าจะได้นะ
ท่าทางจะลำบาก
อ่ะก็เลยใช้วิธีสอด <laughs> สอดถังขึ้นไปก่อนถังเปล่านะแล้วค่อยเติมน้ำทีหลัง
อืม ครับ ครับ
แขนอะไรพวกเนี้ยก็จะงองออยู่ในอ่างอ่างน้ำที่แช่โอโซนก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าจะปวดคองอไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ว่า ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าพอหลังจากที่ หมด
ครบ
ครบเวลาเนี่ย จะสามารถยกแข้งยกขาเข่าออกจากถังเองได้
อืม เห็นกับตาเลยใช่ไหม
เห็นกับตา
อืม แล้วมีพยานก็คืออะไรนะ สามเณรด้วย
ใช่มีสามเณรีรูปหนึ่งมาด้วยนะ
ครับ ครับ
เห็นเห็นพวกกันเขายกเข่าออกจากถังเองได้ และตัวตัวเขาบอกอืมปาฏิหาริย์เขาพูดออกคำนี้ออกมาด้วยนะคะ
อืม ครับ พูดเองเลยเหรอโอ้
พูดเองค่ะแต่อาจารย์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
สุดยอดนะ ครับ
ปาฏิหาริย์แต่ที่เห็นก็คือแกเดินเดินเดิน walker ปกติต้องมีคนประคองด้วยนะเวลาจะเข้าห้องน้ำหรือว่าเดินไปไหนเนี่ยแกจะเดินน้อยมากเพราะจะปวด
อืมอืมอืม ครับ เอ๊ะตะกี้คำว่ามันเป็น
แต่แต่ว่าเดินเดินขากลับเดินไปขึ้นรถเนี่ย
ครับ
เดินเองแบบไม่ต้องให้ใครประคองเลย
รู้สึกเลยว่าคล่องขึ้น
ใช่ใช่
ตะกี้ฟังไม่ค่อยชัดว่าใครที่พูดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยคนตัวเขาเองเลยโอ้โห
ตัวเขาเองค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชม
บอกปาฏิหาริย์ขณะที่ยังยัง
เฮ้ยขนลุก
ยังยังนั่งอยู่หลังจากที่เอาขาออกจากถังน้ำอะนะ
ครับ
เราก็ไม่ไม่ทราบว่าเอ๊ะปาฏิหาริย์ยังไงมันดีขึ้นขนาดไหนเนี่ย
อืม แล้ววันนี้
แต่ว่าเมื่อกี้ประมาณสักครู่เนี่ยสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงน้องสาวท่านไลน์มา
อ๋อ ตอนที่นั่งทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็บอกว่าพรุ่งนี้เป็นของขวัญของพี่สาวเขาพี่คนนี้นะ
นี่ ครับ
ก็บอกเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเลย
เอาเป็นข้อความที่น้องสาวไลน์มา
ก็คือใช่ใช่ค่ะ
แล้วน้องสาวก็นั่งฟังด้วยไหมวันนี้
ค่ะนั่งฟังอยู่ด้วยตลอดเลยเพราะพี่พาพี่สาวมาเนาะ
นี่ จะรบกวนพี่หน่องอ่านข้อความนั้น
อ่า เออเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเอาโทรศัพท์แป๊บนึง
ให้เออคำต่อคำเลย ได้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  โอ้เดี๋ยวฮะ เฮ้ย ขนลุกครับ คำต่อคำเลยนะฮะท่านผู้ชม เนี่ย ชมภาพเนี่ยไม่เบื่อตาจริงๆนะสวยงามเนี่ยมาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาอ่านมันร่วมกันยินดีนะครับ
ค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ เดินได้แบบ แบบเบาอ่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ไม่หนักเท้า
ครับ
อ่ะ ไอ้ที่ชาเท้าอยู่ แล้วก็เท้าที่บวมอยู่ทั้งสองข้างนี่ยุบลง
ครับ
ยุบลงทั้งสองข้างเลยนะคะ
อืม
อ่ะ อันนี้นะคะ คือข้อความที่ส่งมาแต่อาจจะไม่ชัดนะคะ
ว้าวอันนี้ขออนุญาตสู้ ชัดชัดโอ้ชัดเจนนี่นี่ทาง YouTube ทาง Facebook ถือว่าว้าวนี่เลยยุบลงทั้งสองข้าง
ค่ะ ยุบลงทั้งสองข้าง แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดนะคะ
อืม
บอกเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด
ครับ
ฝากขอบคุณมานะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะไปค้นใน YouTube ของอาจารย์ดูต่อไปอีก
ว้าวนี่นะ
<laughs> นะคะ อันนี้ก็คือภาพของพี่ พี่สาวคนนี้นะคะ
ครับนี่แหละตอนแช่เหรอฮะ
อันนี้ อันนี้เผอิญว่า อันนี้สองคนเนาะ วันนี้ทดลองกับคุณพ่อ
โอ้ประเดิมได้ดีมาก
คุณพ่อนี่เป็นโรคตอนนี้กำลังอ่อนเพลีย เป็นเป็นภูมิแพ้หืดหอบอยู่นะคะ
อืม ครับอืม
พี่สาวคนนี้ เป็นอดีตพยาบาลนะคะ
โอ้ย ครับน่าชื่นใจ
ค่ะ ก็นี่เป็นผล ผลเบื้องต้นที่เราเห็นกันชัดเจนเนาะแต่ว่า
ครับพี่เขาชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรพอ
ชื่อพี่สุ ถ้าจำไม่ผิดชื่อสุจินต์นามสกุลวงชัยนะคะ
อืมครับนี่เลย
ก็ทรมานมาไม่หลายปีอะ เท่าที่รู้นี่ ก็เราเห็นแล้วก็ทำยังไงเนาะ
ครับ
จะช่วยเหลือเขาได้จากการเจ็บปวดเนาะ
สุดยอดเลย
เพราะว่าคนเราจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มันต้องทำกรรมมาก่อน
ครับ
ต้องรับวิบากกรรม แต่ว่าถ้าปัจจุบันทำดีอยู่ตลอด แล้วทำเพิ่มพูนขึ้นวันหนึ่งวิบากกรรมก็ต้องพ้นอ่ะ
อืมอืมอืม
เนาะเผื่อวันนี้มาเจอโอโซนอาจจะพ้นวิบากกรรมก็ได้นะคะ
นั่นเลยฮะเยี่ยมเลยฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้ววันนี้เรื่องของมีพักกินข้าวตอนเที่ยงเนาะแล้วก็ต่อด้วยหลักสูตรพลังจิตใต้สำนึก
ค่ะ อ่า ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเนื้อหา
อันนี้อันนี้ก็ดีนะคะซึ่งมันเป็น
ครับ
เป็นเรื่องที่ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เข้าไปผสมผสานเรื่องของธรรมะด้วย
ครับ
เนาะ เป็นการทำให้จิตที่เข้มแข็งขึ้นมีสมาธิ
อืม
แล้วไอ้การมีสมาธิเนี่ย มันทำให้จิตตั้งมั่นเนี่ย
ครับ
ที่จะทำอันใดก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
มันก็จะสำเร็จได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องในแนวคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าก็ก็ได้เห็นภาพที่มีการทดลอง
ครับอืม เอออย่างลูกตุ้มอะนะแต่ละคน
อ่า อ่า ก็ชัดเจนขึ้นค่ะ
ไม่ได้ขยับมือแต่เขาไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ของพี่หน่องก็ไปเนาะ
ไปค่ะ <laughs> สั่งซ้ายสั่งขวาไปได้
เออแล้วก็มีแปลก บางคนสั่งซ้ายขวาเป็นหน้าหลัง
<laughs> ค่ะ
<laughs> สั่งซ้ายขวา
มันมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆค่ะ
ครับนี่เลยยินดีเลย
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์
ครับ
มงคลแล้วก็คุณนุชด้วยทั้งสองคนเนาะ
ครับ ยินดีอย่างยิ่งเลย
ทีมงานที่มาช่วย เอ่อ ให้คนพะเยา
ครับ
ได้คลายจากความทุกข์กับความเจ็บปวดของร่างกายเนาะ
อืม ครับ
อันนี้ถือว่ามันเป็น เป็นบุญร่วมกัน
ใช่ใช่ฮะ
บุญสัมพันธ์กันถึงได้มาเจอกัน
แล้วก็เราก็เหมือนเป็นลูกศิษย์อ่า พระภิกษุณี
ค่ะ
นะ
พระอาจารย์ภิกษุณีนันทยานี
ที่ เอ่อท่านผู้ชมไปหาต่ออีกทีนะผมแนะนำเลยฮะว่าพิมพ์พระสุนี
ค่ะ พระ ภิกษุณี
นัน
นันทยานีค่ะ
นั่นเลยฮะ
หรือว่าพิมพ์นิโรธาราม
ครับ
ค่ะอารามภิกษุณีก็ได้ค่ะ
นั่นแหละก็ถือว่า
อันนี้ก็จะไปเจอ ไปฟังธรรมะแล้วก็เรื่องราวของนิโรธารามซึ่งเป็นอารามภิกษุณีที่ถือว่าเป็นอารามที่ใหญ่ที่สุดเนาะ
ครับ อืมอืม เยี่ยมเลยฮะ
ที่มีมีมีนักบวชผู้หญิงอยู่เยอะแล้วก็
ครับ
เรียกว่าประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยของพระพุทธเจ้าค่ะ
ครับเห็นว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
ค่ะถ้าจะนับจากจำนวนนะคะแล้วก็ในอารามสังฆะตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่หกสาขาด้วยกัน
ใช่ไหม ครับ อืมนั่นนะได้ฟังประวัติแล้วน่าชื่นใจ แล้ว พระอาจารย์เนี่ยก็มีคนที่คุณเบนเนาะได้ถวายเครื่องโอโซน เค เอ็ม ให้ได้ใช้ แล้วเห็นสุขภาพกายดีขึ้นใช่ไหมฮะ จากที่รับทราบกัน
ก็เห็นว่าล่าสุดนี้พระอาจารย์แข็งแรงขึ้นค่ะ
น่าชื่นใจนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ผมก็ดีใจมากนะครับแล้วที่นี่เป็นบ้านของพี่หน่องเลยนะแล้วถ้าใครที่เรียกว่าผ่านไปผ่านมาอยากจะมาพูดคุย
<laughs> ค่ะ
ซักถามว่าเออโอโซนมันจริงไหมพี่หน่อง
<laughs> ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ยินดีค่ะ
เขาเรียกอะไรพิกัดวัดอะไรฮะอยู่ข้าง
เอ่อจะอยู่ที่หมู่บ้านสันเวียงใหม่
ๆครับ
ตำบลบ้านสาง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ถ้าหลงทางโทรหาเบอร์พี่หน่องได้ไหม
เอ่อได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่ะทุกคนตั้งใจฟังครับเบอร์อะไรครับ
<laughs> เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหกศูนย์
ครับ
เจ็ดแปดหกเก้าค่ะ
อืมนะฮะแล้วไงไม่หลงแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ปรึกษากันได้เลย
<laughs> ค่ะยินดีค่ะ
ครับพี่หน่องมีอะไรอยากจะฝากไหมตอนนี้มีลูกศิษย์ผมบางท่านเป็นพยาบาลนะอยู่อ่างทองที่คุณยายเขาลำอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เนี่ยนะก็เข้ามาฟังพี่พึ่งนะฮะแล้วก็มีหลายท่าน
อื ม
อยากจะฝากแฟนคลับอาจารย์มงคลอะไรสักหน่อยฮะก่อนจะ ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งมีไหมฮะ
ก็ ก็ฝากว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องที่ล้วนแล้วเราเกี่ยวข้องกันมาก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมไม่ดีอะไรต่างๆแต่วันนี้ถือว่าเป็นกรรมดีที่ทำร่วมกันมาเนาะและที่สำคัญคือมีจิตที่อยากจะให้
ครับ อืม ครับ
ให้คนเนี่ยพ้นทุกข์
ครับ
ให้เนี่ยได้แน่นอน
อืม
แต่อาจจะช้าหรือเร็วเนาะ
ครับ
วันนี้พระอาจารย์มงคลเนี่ยให้เรามาเนี่ย
ครับ
ก็คือให้ความสุขคนหายจากคลายจากทุกข์เนี่ย
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้สิ่งอะไรหลายๆอย่างกลับไปเนาะนั่นน่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของอาจารย์นะถ้าเกิดว่า ได้รับประโยชน์จากการที่อาจารย์ให้มาเนี่ย
ครับ
แล้ว เรามีความสุขเนี่ย สิ่งที่น่าจะทำก็คือทำยังไงจะให้เจตนารมณ์ของอาจารย์มงคลเนี่ย
ครับ
เอ่อเดินหน้าเนาะทำต่อไปเพื่อไปคลายทุกข์ให้พี่น้องปวงชนทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
พ้นจากทุกข์ด้วยกัน
เนาะ
ไม่มากก็น้อยถือว่าเราได้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์บุญด้วยกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่หน่องครับมีคนฟังนี่บอกว่าอยากจะเชิญผมไปสุรินทร์เลยนี่แหละ <laughs> ตอนนี้อยู่จังหวัดพะเยานะครับอำเภอเมืองพะเยานะฮะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ที่ไหนนัดก่อนผมก็พร้อมยินดีนะฮะเอาละขอบคุณพี่หน่องมากครับขอบคุณครับนะเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์ด้วยภาพนี้แล้วกันฮะเพราะว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นภาพที่ผมว่านะเป็นสิริมงคล หลานใช่ไหมฮะที่วาดภาพนี้
ใช่ค่ะ
หลานชาย อันนี้ อะไรนะเพื่อจะจบปริญญาโทเหรอฮะพระ
ค่ะเป็นชิ้นงานวิทยานิพนธ์ตอนที่จบปริญญาตรี
อืม ปริญญาตรี แล้วไอ้ที่ ที่
ที่อารามนี่ปริญญาโท
ปริญญาโท
อืม
แล้วที่ข้างบนห้องพักเมื่อวาน
ก็เป็นเป็นเป็นงานที่เขาให้เขาทำนะ
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
นี่แหละ
เมื่อวานนี้
ท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยฮะ สวยงามมากๆนะเป็นบุญตาที่ได้ชม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้สองทุ่มสอง ยี่สิบนาทีนะครับขอบคุณทุกท่านนะถ้าใคร มีความคิดอะไรดีๆนะแล้วก็ ถนัดเรื่องไหนที่อยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันก็โทรมาศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม แปด สี่ แปด หกนะฮะ ก็ เรียกว่าในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตกันอยู่ทำสิ่งที่มันดีๆส่งกันได้ก็ช่วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยขอบคุณมาก